เจริญพร สาธุชนทั้งหลาย ช่วงที่เรามันฟังบรรยายธรรม ให้โยมนั่งตามสบายนั่งสมาธิไปเลยประมาณสัก10 นาที คืออย่างน้อยเราก็จะได้ มีสติ ฝึกสติอยู่กับ ลมหายใจเข้าออก ส่วนหนึ่งก็ได้ฟังธรรมไปในตัว คือวันนี้จะพูดถึงเรื่อง เกี่ยวกับต้นทุนชีวิต ทุกชีวิตที่เกิดมาในโลกใบนี้ ทุกคนมีต้นทุนไม่เท่าเทียมกัน บางสิ่งบางอย่าง สมบูรณ์ บางสิ่งบางอย่างก็พอประมาณ บางสิ่งบางอย่างก็ขาด เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ย จะต้องมาเติมเต็มในสิ่งที่มันบกพร่อง ในสิ่งที่มันจำเป็นกับ การดำรงชีวิตในโลกใบนี้ เพราะอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตคนเรา หน้าที่ของ ทุกชีวิต จะทำอย่างไรก็ได้ในชีวิตเราเนี่ย มันมีความดีมากกว่าความไม่ดี ก็คือกุศล เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ สะสม ที่เขาเรียกว่าวาสนา วาสนาคือการสั่งสม ทั้งดีและไม่ดี ถ้าสั่งสมฝ่ายดีก็เรียกว่า บารมี ถ้าสั่งสมฝ่ายไม่ดีก็เรียกว่าอาสวะก็คือขยะ สิ่งที่เป็นโทษ